กุ๊กกูดูสิ นี่ไง
ล่าตัวเมียหรือเปล่า
โอ้ยมันกระโดดได้ด้วยโอ้พาเจอ
สามตัว
โอ้เขายาวสวยมาก
โอ้สวยมาก
เขาสวยมากอ่ะ
สวยมากไปแล้ว
เหงือกมันกระพริบปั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 บ
กระพือกระพือกระพือดูสิ
น่าจะพอลง
มันโดนลมพัดอ่ะ
อ๋อโดนลมพัด
มาอะไรเดินข้ามทาง
กำลัง
ทางม้าลายทางม้าลายนี่
เอ้ยนี่ไงทางม้าลายจริงๆ
yimyam TV
สวัสดีค่ะ คลิปนี้นะคะพวกเราจะขับรถมาเที่ยวสวนสัตว์ที่ซาฟารี
ซาฟารีเวิลด์
ว้า
นี่ตอนนี้คือเราขับรถนะครับและที่สำคัญก็คือห้ามลงจากรถห้ามเปิดกระจกต่างๆแล้วก็ขับมามันจะมีเส้นทางเป็นบังคับนะแม่ปุ๋ยดูนี่เส้นทางบังคับ
ว เส้นทางแบบนี้เลย
แล้วก็จะมีแผนที่ตามนี้เลยว่าจะเราชมอะไรอะไรอย่างเงี้ยที่นี่เขาปิดถึง
เรา
5:30 นนะครับนี่มีเวลาอีกประมาณชั่วโมงหนึ่ง พอ 5:30 นปุ๊บเราค่อยกลับขับรถกลับนะครับ
นี่เลยพอเข้ามาปุ๊บขวามือก็จะเจอเหล่านก
เห็นไหม เห็นนกไหม
ตรงหัวมีขนฟูๆมาด้วย
สวย
น่ารักอ่ะเดี๋ยวย้ำดูดิ
แย้มมาดูฝั่งนี้
น่ารักมาก
อุ้ยเขาขับรถลงไปอย่างนั้นได้เลยเหรอ
ดูดู นี่ไงนี่ไง
แย้มดูนี่
โหหัวมันทำไมทำหัวอย่างนั้นนะกุ๊กกูกุ๊กกูกุ๊กกูดูสิ นี่ไง
ล่าตัวเมียหรือเปล่า
โอ้ยมันกระโดดได้ด้วยรถเราขับมาไม่ยอมหนีเลยนี่ไงเห็นชัดมากนกอะไรอ่ะแม่ปุ๋ยไม่เคยเห็นมาก่อนเลยโอ้ย
โอ้
ว้าวเด็กๆตื่นเต้นมากเลย
โอ้ดูมีม้าลายลูกเห็นไหมมีม้าลาย
มันมีม้าลายด้วย
แม่ปุ๋ยค่ะยังว่านกบางตัวน่าจะไม่ใช่ของที่นี่เลยมันอาจจะแอบมากินเอง
แอบมาบินน่ะบินเข้ามา
แอบมาบินเข้ามาที่นี่เหรอ
นี่มีโอ้
ว้าวแล้วซ้ายมือคืออูฐนะคะ อูฐมีติ่งเนื้อ
แต่บางตัวที่
นี่คือนกกระจอกเทศ
ขน
อูฐอยู่กับนกกระจอกเทศอ่ะพ่อบอมขับรถนะคะแล้วก็หนูยิ้มแย้มก็นั่งแม่ปุ๋ยก็นั่งมาด้วยโอ้ยโอ้ยิ้มแย้มดูสิป
แม่ปุ๋ยดูข้างๆแม่ปุ๋ยก่อน ว้าว
ดูผิวมันดิ
ากยาวมาก น่าจะแก่แล้วอ่ะหัวงอกหมดแล้ว
เราสามารถเอารถไปจอดอย่างนี้ได้ค่ะแม่ อย่างเงี้ย
จอดตรงไหน
เนี่ยจอดตรงไหนก็ได้นี่ไง
ก็ได้นะคะมันจะมีลานจอดนะคะ
เนี่ยเราก็จอดตรงนี้แล้วก็ไปดูได้
แต่เราลงไม่ได้ค่ะ
เนี่ยไม่ลงไม่ได้ค่ะหนูย้ำดูตรงนี้สิ
แต่เราอยู่บนรถโอ้แรดกำลังเล่นน้ำ
ไปอยู่บนรถได้ เดี๋ยวดูแรด
กำลังหาปลา
นี่เนี่ย
ค่ะ
แช่น้ำมันร้อนไง
กำลังแช่น้ำอากาศมันร้อน
ดู ม้าลายตรงนั้น
อะไรเหรอ ไหน
ดูสิมันวิ่งไล่กัน
จริงเหรอโอ้จริงด้วยตรงนู้นอะไรกัน แม่ปุ๋ยนะคะ เปลี่ยนมาใช้มือถือถ่ายแทนนะคะ เพราะว่าจะได้ซูมให้เด็กๆเห็นได้ชัดๆนะคะ เมื่อกี้ใช้โกโปรถ่ายไม่ค่อยชัด โอ้นี่เห็นชัดมาก
โหดู
โอ้ย
หน้านี่ ยิ้มแย้มดูสิหน้ามันแบบว่าเปื้อนโคลนหมดเลย
เปื้อนโคลนเป็นสองสีเลยค่ะตัวมัน
ตอนแรกยิ้มนึกว่าเป็นหินอีกแล้ว
โอ้มีนกเอี้ยงด้วย นกเอี้ยงมาเลี้ยงแลบแข่ง
รถแท็กซี่ก็กลับเข้ามานี่
แล้วขับไปมาได้
ที่นี่นะ สามารถขับรถของตัวเองหรือนั่งรถของซาฟารีเวิลด์มาก็ได้นะคะ ถ้าขับรถมาเองก็จะเป็นส่วนตัวนะ
เป็นส่วนตัวแล้วก็เหมาะกับช่วงนี้ด้วยนะจากสถานการณ์โควิดโอ้โห
ใช่ โอ้แหล่งรวมนกเลยอ่ะดูสิ
ตรงนี้จอด
ดูนกที่มันอยู่บนต้นไม้สิยิ้มแย้ม
โอ้ย
ไหน
หัวโตแต่ตัวจิ๋ว
แล้วก็เหงือกมันดูแม่เหงือกมันกระพริบปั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 บ
กระพือกระพือกระพือดูสิ
น่าจะเพราะลม
มันโดนลมพัดอ่ะ
อ๋อโดนลมพัดอย่างนี้เลยไปต่อจ้าไปต่อ
ขับไปแล้วนะนี่คืออยู่โซน
อ๋อ
ดู
ตรงนี้คือ
นกอย่างเดียว
นู้นนกตรงนู้น
นกกาบบัว
โหดูต้นไม้ดิ
เยอะมาก
โอ้เต็มเลยดูสิขาวๆน่ะ
เห็นไหม มันเกาะอยู่บนต้นไม้เต็มเลยอ่ะ
ใช่ค่ะ
มีลูกมันด้วย
เต็มเลย
ตัวขาวๆคือลูกมันน่ะ
ตัวเล็กๆตรงนู้นเหรอ
โอ้โหดูมันอยู่ด้วยกันเยอะมากเลยอ่ะ
โอ
ดูสิเต็มไปหมดเล้ยอ๋อเมื่อกี้อะพ่อบอมนกที่มีเหมือนเขาเรียกเหมือนถุงลมอ่ะชื่อว่า
อ๋อนก
นกนี่ไง
มาราบูสะโตก
นี่ที่อยู่ข้างหน้าป้ายอะที่อยู่ข้างหน้าป้าย
อ๋อนี่เลยพ่อบอมอ้วลืมไปว่าข้างๆปุ๋ยนี่ชัดกว่าพ่อบอมดูสิ
เหมือนหุ่นโชว์เลย
ดูมันเป็นเหมือนแก่ๆนะตัวแก่
นี่ไงนี่ไงถุงไงถุงลมมันนะถุงลมนี่นกที่นี่น่าจะอายุแก่กันหมดละนกจ๋าไปก่อนนะจ๊ะโอ้อยู่บนต้นไม้เต็มเลย
ไปเดี๋ยวเราไปโซนอื่นบ้าง
ว้าวดูขวามือของเรา
เฮ้ยนกนั่นเล็ก
ตรงนี้ต้องจอดนานๆเลย
อุ้ย โอ้ยอย่างนี้เราเลี้ยวเข้าไปได้ไหมเขาไม่ให้เลี้ยวเนาะ
ดูสิ ม้าลาย
โอ้ เฮ้ยเขาลงได้นี่
ตรงนู้นมี ไม่ใช่ค่ะตรงนู้นต้องไปเข้าตรงโซนใช่ค่ะตรงนั้นเขาจะมีโซนอีกโซนหนึ่งค่ะสำหรับซาฟารีเวิลด์เนาะเราสามารถป้อนอาหารยีราฟได้แบบสูงมุมสูงแบบนั้นเลยนะจ๊ะ
อีกทางหนึ่ง
ใช่ค่ะนี่ไง
อ๋อ
ฮัลโหล
คนกำลังป้อนอาหารอยู่เลย
โอ้คนอยากให้ไปถึงปากของยีราฟต้องไปอยู่สูงอย่างนั้นเลยนะ
ใช่
เขาเอาไม้กิ่งไม้อะไรพวกนั้นมาให้มันสร้าง
โอ้มันอยู่เป็น
ใช่
รัง
รังไงเห็นไหม
หนูสร้างรัง
มันมีรังของมันหรือเปล่าแม่ปุ๋ย
ใช่ค่ะตรงนี้ไงตรงนี้ไง
มันมีรังของมัน
ว้าว
เนี่ยรังของมันเลยนี่นี่ดีเห็นไหมเห็นไหม
นะ
เขาเอากิ่งไม้วางตรง
เป็นเข้ากิ่งหรือว่านกมันจัดการเองสร้างรังกันเองแน่เลยเพราะว่า
ใช่ค่ะเพราะว่าเขาเตรียมกิ่งไม้ให้ตรงนี้เห็นไหมคะเนี่ยกองกิ่งไม้เนี่ยเต็มเลยอยู่บนต้นไม้
อ๋อ หนูแย้มดูดิตัวนั้นหนักมากเลยอ่ะ
ใช่ดูกิ่งไม้ โอนเอ็นลงมาเลยกำลังอือเลย
เนี่ยตัวนั้นอ่ะ <laughs> ดูดิ
เมื่อกี้เห็นไหมเห็นกำลังอือเลยคือ
หนักมากเลย
กิ่งไม้งอเลยอ่ะงอลงมาเลยอ่ะ
ปากข้างล่างของมันอ่ะจะเหมือนถุงเพราะ เอาไว้แบบเหมือน มันกินปลาแล้วมันจะอยู่ในนั้นเหมือนเอา เก็บไว้ให้ลูกมันหรือเปล่า
หนูยิ้มคิดแบบนั้นเหรอคะ
อันที่ลูก
อะไรคะหนูแย้มว่ายังไง
มันจะขย้อนออกมาจากท้องของมันแต่ว่า อันตรงถุงนั้นน่ะก็คือพอมันจับปลาเข้าไปมันก็จะค่อยๆ กินเข้าไปช้าๆ
อ๋อ
อ๋อ
โอ้โห
โว้
แบบทิวโทนดู
สองสีค่ะ
สองสีดูสองสี
<laughs> เดี๋ยวปุ๋ยจะซูมให้ดู
ซูมเข้าไป
นี่ไงเมื่อกี้แรดของเรากลายเป็นสองสีแล้วจากการไป
จุ่ม
จุ่มน้ำโคลน
โอ้ยมาลายตรงนี้แม่ปุ๋ยยิ้มแย้ม
ฝูงมาลายเด็กๆค่ะฝูงมาลายค่ะจ้าเอ๋
หวัดดี
<laughs> เด็กๆบอกว่าหวัดดี
ลาย แถวๆหน้ามันเป็นสีน้ำตาลด้วย
ม้าลายสรุปแล้วมันมีสีเป็นสีขาวหรือสีดำแล้วมันเป็นลายอะไร
มันพื้น แม่ปุ๋ยสีดำลายปุ๋ยพอลูกม้าลายมันเห็นรถเรามันรีบ
แม่ปุ๋ย
ยิ้มแย้มบอกว่าสีดำลายขาว
วิ่งไปหลบหลังแม่หรือพ่อมันเลย
เหรอ ม้าลายจริงๆแล้วเป็นสี
ขาว
แต่มีลายดาวอุ้
ลายเป็นลายสีดำใช่ไหม
ย หนูแย้มกำลังข้ามผ่านเรา
ดูดิ
อันนี้ลูก
เลยอะ นี่ลูกของมันอุ้ยพ่อบอมสีมันไม่ใช่เป็นสีดำอะเป็นสีน้ำตาล
อันนี้เป็นตัวเล็ก
ตัวเล็กน่าจะสีน้ำตาล
เราเหมือนอยู่ใกล้ชิด
เห็นชัดเจนดูดินะ
เลยอะใกล้ชิดกับม้าลายเลยอะโอ้เยอะมากเลย
แอบกินหญ้าเขียวที่อยู่หลังรั้วด้วย
ดูสิ
โอ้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 
โอ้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 กำลัง
ฝูงม้าลายเล็กมาก
ทางม้าลายทางม้าลายนี่เขาบอกไงทางม้าลายไม่ยอมไปไหนด้วย
นี่ไงทางม้าลายจริงๆไม่ยอมไปไหนเลยปิดทางเลยไม่ให้เราผ่านเลยอ่ะ
ไม่ยอมให้ไปเลย
เฮ้ย
ไปแล
ตัวเล็กไปพ่อ้แม่
ว
ไปแล
มันก็ไปนะ
้ว
ไปแล้ว
มันอาจจะเป็นพ่อ
โอ้โหเด็กๆชอบกันมากเลยชอบไหมคะแบบนี้โอ้ที่เชียงใหม่บ้านเราไม่มีเลยนะแบบนี้
การรถ
ไม่มีนะแต่ของเราที่เชียงใหม่
อ่ะ จะมีแค่นั่งรถของ
ซาฟารีก็คือมีนั่งรถแล้วก็มีแนะนำ
เชียงใหม่ไนท์ซาฟารีไปเฉยๆไม่มีรถส่วนตัวไปได้นะคะ
แม่ปุ๋ยฟังนะยิ้มคิดว่า จุดไหนมันเป็นกระจุกกันม้าลายกระจุกกันน่าจะเป็นครอบครัวเดียวกันดูสิม้าลายมันอยู่ตรงนู้นด้วย
อ๋อ ไหนเหรอ
โอ้ดูยีราฟเห็นชัดมากฝั่งนี้
โอ้ยีราฟพ่อบอม
นี่ยีราฟนะครับ โอ้โห
ว้าว
สูงมาก
สูงกว่ารถด้วยซ้ำมั้ง
สูงอยู่แล้วสูงกว่ารถอยู่แล้วใครขับมาแบบนี้นะครับก็คือไม่สามารถป้อนอาหารอะไรได้นะครับต้องเข้า
อยากป้อนก็ต้องเข้าไปอีกโซนหนึ่ง
ไปอีกฝั่งใช่ไหมอีกโซนหนึ่งนะครับโอ้ดูดิยิ้มแย้มดูดิ
ดู
ดูตัวนี้กินใบไม้
ปลาดู
นี่
อันนี้คืออะไรอ่ะ
นกจิ๋วที่อยู่ฝั่งนู้น
นก ตัวเล็ก
ไม่กล้าขับไปเลยอ่ะ
แต่ขายาวมากเลย
จะขับไปแล้วนะขับไปหานกอะไรอ่ะ
เฮ้ย
มันต้องบินหนีแน่เลยอ่ะ
น่ารักมากจริงๆนะปากก็แหลม โอ้ยบินไปแล้ว
ไปเร็ว
เห็นไหมขามันเล็ก
บินไปแล้วนี่บินไปแล้วโอ้ยบินไปแล้ว
เฮ้ย
อ่ะเดี๋ยวเราต้องไปจุดอื่นละ
แรด แรด
เดี๋ยวมันจะไม่ทัน เพราะมันมีหลายโซนมากๆเลย
จริงเหรอเดี๋ยวดูก่อน
ใช่ค่ะนี่คือ
อ๋อเราสามารถ
มันมีหลายโซนมากเรา
ขับตามแผนที่ได้
น่าจะอยู่แถวนี้เองอ่ะเราอยู่แค่นี้เองนะ
โอ้เนาะ
ขอดูแผนที่นะคะแม่
ซึ่งมันจะไม่ทัน
เอาได้ค่ะนี่ไงโซนนี้จะเป็นโซนกวางป่าพาราแบล็คพัก
แบ็คบลัคนิวไก
อ๋อนินไก
นินไก ว้าว
ดูตัวนั้นเขาใหญ่มาก
โอ้พ่อบอมโน่
รีบไปดีกว่าค่ะป๊าเรา มีเป็น10โซนให้ไป
โอ้โหหนูแย้มบอกว่ารีบไปดีกว่า
แม่ปุ๋ยดู
เรามีเป็น 10
ตัวเล็กๆ
โอ้
โซน
ยดูนี่ เรากว้าง
แกมาดูตัวเล็กๆสิน่ารักมา
โอ้น่ารัก
กน่ารัก
สัตว์ทุกตัวนะมีสิทธิ พิเศษบนถนนก็คือ
<laughs>
เราไม่สามารถเอ้ยลบอย่างนี้ไม่ได้ก็คือ
ต้องให้เขาเดินผ่านไปก่อนเราถึงจะนะ
สัตว์มี ใช่เขามีสิทธิ์บนถนน
โอ้โหดูหางดูหางดูหางปัดฉวัดเฉวียง
ป้าค่ะทำไมสัตว์มีปัดไล่แมลง
ก็เพราะตรงนี้เป็นโซนที่เขาอยู่ค่ะดูดิโหเขาแยกประเภทแต่ละจุดอย่างนี้ก็ดีนะสัตว์จะได้ไม่ทำร้ายกันค่ะ
ใช่มันปัดไล่แมลง ใช่ใช
อันนี้เห่มือนประเภทเดียวกันอยู่ด้วยกันไม่ทำร้ายกัน
อยู่ด้วยกันได้โหพ่อบอมกำลังกินหญ้าอาหารเย็นเลยอะตรงนู้นดู
โอ้เหรอคะ
กำลังกินอาหารเย็นกันเลยอะ
Wildebeest
ว้าย wildebeest wildebeest
Wildebeest นี่ไง
อาหารจระเข้อยู่ไหนอะ
ที่ เนี่ยสัตว์ตัวนี้ที่แบบว่าว่ายข้ามน้ำ
ใช่ที่เป็นฝูงอะแล้วก็จระเข้แอบซุ่ม
แล้วจระเข้จะชอบแอบซุ่มงับกิน
นั่นไง
อ๋ออันนี้มันอีกตัวหนึ่งที่เขาแหลมแหลมอะ
อ๋อ หาไม่เจอเลย
เขาแหลมแหลม
แม่ปุ๋ยวัง wildebeest อะ มันอยู่กับกวางค่ะ
อะไรนะคะ
wildebeest มันอยู่กับกวางมันจะคล้ายๆวัวแต่มันไม่ใช่วัวโอ้
มองไม่เห็นอะ
คล้ายๆวัวแต่ไม่ใช่วัวเหรอ
มันเห็นแล้ว
เห็นหรือยังเห็น wildebeest ยังไปแล้ว
เห็นแล้วเห็นตั้งแต่แรกแล้วมันอยู่กับกวาง
อ๋อ wildebeest เราผ่านมาแล้วนะแม่ปุ๋ยไม่เห็นโอ้
นกอีกละ
ดูสิ
นกพวกนี้น่าจะมาช่วยกันจับปลาด้วยแหละเพราะว่า
ตัวนี้เหมือนแก่กันแล้วนะ
โอ้ตัวนี้สวยมากเลยค่ะสีขาวพ่อบอม
ตัวนี้น่ารัก
ดูสิเขาสวยมากเลย
เห็ดยักษ์
เห็ดยักษ์เห็ดยักษ์
เยอะเลยสิ
กวางน้อยๆมากินหญ้าแถวๆนี้ด้วย
เห็ดยักษ์เห็ดยักษ์เห็ดัยักษ์
ม นจะได้ร่มไงเห็ดยักษ์เห็ดยักษ์
ระวังนะระวังนะระวังจะกวางเล็กมาโอ
โอ้ ย้
ย
ลง
มีแครอทติดอยู่ที่ปากด้วย
ไปแล้ว
โอ้ดูควายเขาตรงนี้สวยมากยิ้มแย้ม
ว้าว
ดูเขาตรงนี้ดูนี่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 
ดูใช่ค่ะ
ดูยิ้มแย้มดูดิ เขาตรงนี้ยิ้มแย้ม
แล้วก็มีลูกกวางอีก3 ตัว
โอ้พอเจอโอ
โอ้เขายาวสวยมาก
้สวยมาก
เขาสวยมากอ่ะ
สวยมากไปแล้วนี่เขาบอกว่าเห็นไหมเวลาเข้ามาเที่ยวที่ไหนต้องดูกฎข้อห้ามการปฏิบัติตัวของเขาด้วยนะ
นี่เดี๋ยวดูให้ นี่
อ่าฮะ
ว่าที่นั่นน่ะเขาให้ปฏิบัติยังไงอย่างตรงนี้นะเขาบอกว่าห้ามลงจากรถด้วย
ค่ะแม่ปุ๋ย
ใช่จริงๆเขาห้ามเปิดกระจกเลยด้วยซ้ำ
ใช่ค่ะใช่ โอ้โห ดูฝูงนก
ช่วงเย็นๆก็มีรถมาเยอะเหมือนกันนะเพราะเป็น
ใช่ค่ะ
แม่ปุ๋ย
ช่วงเลิกงานเล็กๆน้อยๆพาลูกมา
อากาศไม่ร้อนด้วย
ดูกวางตัวจิ๋วสิ
แล้วอะไรที่สำคัญอะไรไหมสัตว์เดินออกมาข้างนอกอะเยอะเพราะว่าอากาศไม่ร้อนไงถ้ามาช่วงกลางวันสัตว์ก็จะไปอยู่ที่ร่มๆอะไรอย่างเงี้ยโอ้สนุกมากเลยอะหนูยิ้มสนุกไหมคะหนูยิ้มชอบไหมคะเคยมาแบบนี้ไหม
ใช่ ดู
ไม่เคยเลยครั้งแรกนะค
จริงๆเหมือนเราไ
ยังไม่อยากจะ
ะ
ม่จริงๆเราเคย
เชื่อว่าตัวเองอยู่กรุงเทพเลย
เราเคยมาแล้วแต่นั่งรถบัสค่ะ
นั่งรถบัสนะ
แต่ขับรถส่วนตัวมายัง
ยังไม่
ยัง
ไม่
เคย
ไม่อยากจะเชื่อเลย
เคยค่ะโอ้โหเด็กๆชอบกันมากเลย
อุ้ยดูหางสีชมพูดิหางเป็นหางสีชมพูนะแม่ปุ๋ยดูแถวนี้ดิเหมือนคล้ายมาฟลามิงโก้เนาะที่กินอะไรแพลงก์ตอนอะไรที่เป็นสีชมพูอ่ะ
ใช่ ค่ะ
ไม่ใช่ค่ะ
ทำให้ตัวมันเป็นสีชมพู
แพลงก์ต้นเป็นสีแดง
ว้าวเด็กๆเตรียมตัวนะเราเข้าเขตสัตว์อันตรายห้ามออกนอกร เด็ดขาดเห็นไหมมันจะมีป้ายบอกเร็ว
อุ้ยล็อกรถก่อนเลย
เด็กๆเตรียมตัว
โอ้ตื่นเต้นตื่นเต้น
ตื่นเต้นตื่นเต้น
ดูทางโน้นนะถ้าจะเจออะไรก็จะดูทางนี้
โอ้โหโอเคได้ค่ะได้ค่ะ
แล้วเจออะไรก็บอกกันด้วย
โอเค
โอ้ยลูกกวางตัวนี้มันเล็ก
นี่โซนนี้มาแล้วเป็นโซน
ค่ะ ว้าวสิงโต
สิงโต
แม่ปุ้ยคะฟังนะ
เสือ
ค่ะค่ะห้ามลงจากรถเด็ด
คะ ส่องมาทางนี้ได้ไหม
ห้ามลงจากรถเด็ดขาดตรงนี้
ค่ะ นี่ฝูงสิงโต
แม่ปุ้ยส่องมาทางนี้ได้ไหมยังเห็นกวางตัวเล็กแค่เนี้ย
ส่งไปไหนคะ
ความยาวของมันหัวก็จิ๋วแค่เนี้ย
อ๋อ โอ้โห
หัวก็จิ๋วนิดเดียวอะ
ค่ะ
ห้ามเปิดประตู
เขามีป้ายบอกเด็ดขาดเพราะอันตรายนะคะ
ห้ามเปิดกระจก เดี๋ยวดูดิ
มาแล้วนี่ไง
โอ้
เนี่ยหนูแย้ไปอยู่ติดเลยดูดิ
นี่นั่นไงเห็นแล้วเห็นแล้วเห็นแล้วเจอแล้ว
โห
โหกี่ตัวเนี่ย
บางตัวทำความสะอาดขนกัน
ดูสิ กำลังทำความสะอาดขนเลย
8 ตัว 9 ตัว ยิ้มคิดว่า สิงโตตัวผู้ตัวเนี้ยที่มันมีแผงคอเล็กเพราะมันน่าจะยังไม่โตเต็มวัยอ่ะ
อ๋อ
หนูแย้มหนูยิ้มคิดว่าอย่างนั้นใช่ไหมคะ
อ๋อ
ฉันเจอมัน10 ตัวเลย
เจออีกไหมเจออีกไหม อะไรจะมีสัตว์อะไรอีกนะเขาบอกว่าสัตว์อันตรายจะ
มองทางนู้นไม่มองทางนี้
ฮะมันจะมี
บุกมาที่รถเราหรือเปล่ามาโจมตีรถเราหรือเปล่าว้าว
ตะครุบรถอย่างเงี้ย
เมื่อกี้ที่เรามาตอนเย็นด้วยมันจะนอนกันพวกสิงโต
อย่างเงี้ย
จระเข้นี้ต้องระวังหน่อย
สนุกมากๆเลยนะคะ
เธอมองทางโน้นนะมองทางนี้อย่างเดียว
น้องต้องมานะน้องต้องมาสนุกมากๆเลย
ถ้าเห็นอะไรเด็ดๆบอก
เพราะว่าถ้าสมมติว่า เราไปเที่ยวพวกนั้นมันจะสัตว์พวกนี้จะอยู่ในกรงใช่ไหม
ถ้าเธอเห็นอะไร
แล้วก็จะไม่เห็นอย่างนี้นะเพราะสังเกตดิตรงเนี้ยไม่มี
บอกด้วยนะ ว่าเธอเห็นไอเสือเหรอ
ต่อไปนะเป็นโซนของเสือนะคะ
โอ้โห
ว้าวดู
แต่มีนกอยู่เกาะอยู่เต็มเลย
นกเกาะอยู่เต็มเลยดูสิดูสิบินไปบิน
โอ้โห
บินเยอะมากว้าวบินผ่านหน้ารถเรา
จิ๋ว
เฮ้ยเห็นไหมมันหยิบกิ่งไม้อ่ะยิ้มแย้มเห็นไหมเมื่อกี้พ่อบอมเห็นมันคาบกิ่งไม้ไปทำ
ด้วย ไง
แต่ว่ายิ้มแย้มเห็นนกที่โรงเรียนหยิบกิ่งไม้ไปทำรัง
รังมันอ่ะ โอ้เขตเสือเบงกอล
ว้าวแต่ก่อนที่เจอเสือเราเจอนกนะดูสิรังของใครของมันเลยอะ
ไม่ใช่ นกอะไรอ่ะ
โอ้ยน่ารักมากยิ้มแย้มเป็นสี
เนี่ยนกเหลืองๆเนี่ย
ขาวๆเหลืองๆอยู่สินั่นไงนั่นไงนกที่แม่ปุ๋ยว่าเมื่อกี้เขาพร้อมข้างหน้ารถเราล่ะ
ดูแผงคอมัน
นกน่ารักเนาะสีขนน่ารักจัง
ปุ๋ย
ขา
ยิ้มแย้มเห็นนกตัวหนึ่งตัวขาวมีตรงนี้เป็นสีเขียวมิ้น
ค่ะ
จริงๆ
โอเคค่ะ
เด็กๆตื่นเต้นมาก
เด็กๆตื่นเต้นมากพี่ปุ๋ยถ่ายไม่ทันเลยค่ะ
ไม่เคยเห็นไง
นี่ไงนกสองตัวนี่ไงไปนู่นละ
ยิ้มแย้มไม่เคยเห็นอย่างนี้เสือมันไม่มา
โอ้ยเต็มไปหมดเลยร่มรื่นมากๆเลยว้าวนี่ไงเสือเบงกอล นี่โอ้โห
ตัวใหญ่
หลายตัวมาก
มันนอนกันเป็นฝูงเลย
อุ้ยเรามองไม่ออกเลยนะว่าตัวไหนตัวผู้ตัวไหนตัวเมียถ้าเป็นสิงโตเรายังมองออกเนาะดูดูโอ้โห
ว้าย
เนี่ยกำลังไต่ขึ้นเลย
ตัวใหญ่มากอะเนี่ย
ใช่ตัวใหญ่ม ไปก่อนนะเจ้าเสือไปก่อนนะเจ้าเสือดูสิคะ
ขาวๆคืออึนะคะ
เห็นต้นไม้อ่ะ มันจะเป็นสีขาวๆเนาะตามใบตามกิ่งตามก้านมันอ่ะอึทั้งนั้นเลยนะอึของนกค่ะดูสิเต็มไปหมดเลย
อุ้ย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 
อุ้ยเขาทำอะไรอ่ะ
เขาเสือมีตัวหนึ่งวิ่งออกไป
วิ่งออกไป
ก็ซูมออกสิ
เดี๋ยวก่อนโน่นมาแล้วมาแล้วอ๋อเขาให้อยู่อาณาเขต
มันวิ่งมันเมื่อกี้เสือตัวหนึ่งมันวิ่งไปทางนู้นของพี่ๆเจ้าหน้าที่ก็เลยแบบว่า
ของ ใช่ค่ะก็
ขับ
ต้องอยู่ควบคุมให้มันอยู่บริเวณตรงนี้
กัน โอ้โหเมื่อกี้แบบวิ่งออกไปตัวหนึ่งเลยนะ
เนาะ น่ากลัวมากเลยอ่ะอู้แต่พี่อ่ะพี่เปิดหน้าต่างเลยนะโอ้โ
มันอุ้ย
พี่ไม่กลัวเลยอ่ะ
ห
แล้ววิ่งออกไปนะ
ไม่กลัวเลยเหรอ พี่ไม่กลัวเลยอ่ะ
เพื่อหาสัตว์ต่อไปยังว่าเสือกลัวมากกว่านะ
อะไรนะ
เสือกลัวรถมากกว่า
เพราะเสือเพราะรถอ่ะเขาทาลายเหมือน
ลายมาลาย
ม้าลายแล้วมันตัวใหญ่ไงแล้วเบิ้ลเสียงบึ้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 ง มันก็เลยกลัวนะพี่
วิ่งกลับมาเลยเนาะเจอแล้วฮิปโป
อันนี้เป็นฮิปโป
เห็นไหมใครเห็นบ้างอยู่ตรงไหน มันดำน้ำอยู่เพราะฮิปโปมันชอบแช่น้ำอยู่ไง
อุ้ยมันดำน้ำไปแล้วเห็นไหมเห็นนุนๆไหมอุ้ยมันหายไปแล้ว
อุ้ยหายไปจริง
มันหายไปแล้ว
จะโผล่ขึ้นมา
เห็นไหมเมื่อกี้มัน
จะโผล่ขึ้นมาเมื่อไหร่อ่ะ
เมื่อกี้มันดำเมื่อกี้มันเห็นหลังมันอยู่
โผล่ขึ้นมามันนั่นไง
นั่นไงนั่นไง
โผล่มาแล้ว
สะบัดหู
โอ้
อันนั้นไม่ใช่หลังมันนะแค่หัวมันนะใหญ่
มันดำน้ำเล่น ฮิปโปนี่นะ
อ๋อ
มันเป็นสัตว์ที่หวงอาณาเขตมากๆแล้วก็
พี่สอง
ดุร้ายมากๆนะที่สำคัญนะมันอึอยู่ที่สระของมันนี่แหละและมันก็ใช้ชีวิตอยู่นี่นอนอยู่นี่ ดำน้ำอยู่เนี่ย
ในสระเลย
อึในสระเลย
เพราะว่ามันจะบ่งบอกอาณาเขตของมันค่ะอึของมัน
แล้วบางที มันก็ ฉี่รอบๆเพราะเป็นอาณาเขตของมัน
หัวใหญ่เลย
ลูกกวางอยู่ตรงนี้ด้วยเหรอดูกวางตัวนั้นดูเขามันสิ
ตัวใหญ่มาก
เป็นเกลียวเกลียวเลย
สวยสวย
เป็นเกลียวเกลียวเลยค่ะดูสิ
อย่าขับรถชนนกกลางถนนละกัน
โหแล้วคิดดูว่าถ้าเสือมาอยู่หลุดมาโซนนี้ล่ะหนูยิ้มบอกว่ากินหมด
โอ้ เกือบไปแล้ว
ถ่ายทันปะเนี่ยเมื่อกี้
ถ่ายได้พอดีเลย
ยิ้ม
ถ่ายได้เหรอ แล้วมันก็ตกใจดูสินกอยู่ข้างบนเต็มเลย
มันบินมาลง
มันนึกว่ามันกัดกินนะ
ไปต่อ
โซนต่อไปนะคะเป็นโซนหมีควาย
โอ้โหคุณลุง เดินออกมาชิวๆเลย
อยู่ตรงไหนเห็นไหมเด็กๆอยู่ตรงไหนว้า
นี่ไง นี่ไง
วอยู่ตรงนี้เลยเยอะ
เฮ้ยมันกินอะไรอ่ะข้าวโพด
อ๋อคุณลุงกำลังเอามาให้แน่อะไรเป็นอาหารเย็นพ่อบอมแต่มันอ้วนมากเลยเนาะ ตุ้ยนุ้ยมากเลยค่ะ
เดี๋ยวพ่อบอม
โอ๊ยมันเอามือคันเหมือนกับคนเลย
เข้าไปใกล้ๆเลย เหรอคะเอาหนูแย้มดูหนูยิ้ม
ตุ้ยนุ้ยมากเลย
โอ้
ดู
ดูสิ
ตุ้ยนุ้ยมาก
ตุ้ยนุ้ยมาก
ดูหมีที่ยืนอยู่ก่อนมันตุ้ยนุ้ยมาก
มันแฮ่แฮ่แฮ่วันนี้ร้อนจังเลยอ่ะ
ตุ้ยนุ้ยมากดูสิ
หยำหยำหยำ
มันมีพุงหมาน้อยแล้วก็
น้ำลายไหลหยดติงติงติงเลย
แลบลิ้นเหมือนหมาน้อยด้วย
ใช่วันนี้ร้อนจังเลยเพื่อนข้าวโพดหวานจังเลยวันนี้
แต่เลยนะ
ฉันชอบที่สุดเลยข้าวโพด
มันยังกับหมาน้อยเลยอ่ะ
โอ้มี
โอ้ยเพื่อน
มันกินข้าวโพดทั้งแกนเลย
เนาะ
เพื่อนกินหมดแล้วเหรอขอกินบ้างตีโอ้ยเอ้ยมันคันเหรอหรือว่าอะไรอ่ะโอ้ยอยู่ตรงนู้นตรงนู้นมีด้วยตรงนู้นมีด้วยนะ
อุ้ยอุ้ยอุ้ยโอ้มือโอ้ย เพิ่มเลยตรงนู้นด้วยดู
ไปเร็วเดี๋ยวไม่ทันพอละบ๊ายบายโอ้โหดูบ้านมันดูบ้านมันดูบ้านมันอันนี้ควายป่าควายป่า
โซนต่อไป ควายป่า
มันจะมีเหมือนเขาอ่ะปกติควายไทยมันจะโผล่จากตรงนี้นะอย่างนี้แต่ควายป่าแอฟริกาเนี่ยมันจะเขามันจะเริ่มงอกจากตรงนี้แล้วก็ อย่างนี้เขามันจะเหมือนโปะอยู่ข้างตรงนี้อีกทีนึงอ่ะ
เยอะ
ตัวนี้ตัวนี้จะเห็นชัดตัวนี้แม่เปิดเห็นไหม
ค่ะค่ะอุ้ยแคมดูตัวนี้ตรงนี้ดูเขา
มันเป็นนกขนยาว
ยิ้มแย้มดูเขามันดิ
อ๋อเหมือนมีผมเนาะผมสมัยก่อนอ่ะของคนไทยอ่ะทำผมสมัยก่อนอ่ะ
โปะ
ฝั่งแม่ปุ๋ยนะเป็นนกอีมูค่ะและมีนกขาวๆอยู่ตรงนู้นด้วยเห็นไหมเห็นไหมนกสีขาวค่ะนกอีมูบินไม่ได้นะคะเป็นเหมือนนกกระจอกเหมือนนกกระจอกเทศอะค่ะ
หมดแล้ว
ย่า หมดแล้วค่ะสนุกสนานมากๆเลยเนาะสำหรับคลิปนี้เปิดประสบการณ์ให้พวกเราเล่ยนะคะแบบใกล้ชิดพวกสัตว์มากๆเลยเนาะว้าว
ใช ชอบไหมหนูยิ้มหนูแย้ม
เด็กๆชอบไหมคะเราก็ได้ขับรถดูสัตว์จนจบเลยนะ
แป๊บเดียวมา สนุกอ่ะ
สำหรับใครนะคะที่อยากจะมาเที่ยวก็เข้ามาได้นะคะที่มันมี2โซนเนาะสำหรับซาฟารีเวิลด์ขับรถชมสัตว์แล้วก็อีกโซนหนึ่งเข้าไปให้อาหารสัตว์ได้นะคะตรงนั้นก็แบบมีสัตว์เยอะแยะมากมายน่ารักน่ารักทั้งนั้นเลย
อืม อืม ใช่ใช่ ครับ
งั้นสำหรับคลิปนี้นะพวกเราขอตัวลาไปก่อนนะคะสวัสดีค่ะบ๊ายบาย